คุณผู้ชมเคยรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วเกิดอุบัติเหตุข้อเท้าพลิกขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็ปฐมพยาบาลช่วยเหลือตัวเองไปแล้วเราไปปรึกษาคุณหมอแล้วกลับมาพักรักษาตัวแล้วทานยาก็แล้วผ่านไป 3-5 วันอาการเจ็บบรรเทาลงครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดก็คืออาการรู้สึกแหยงๆที่ข้อเท้ารวมถึงยังมีอาการรู้สึกเจ็บๆอยู่ข้างใน แล้วแบบนี้ เราจะดูแลฟื้นฟูตนเองรวมถึงการที่จะบริหารกล้ามเนื้อหรือเอ็นต่างๆบริเวณข้อเท้าให้กับตนเองเนี่ยยังไงดีครับ
เมื่อเกิดการข้อเท้าพลิกนะครับจะมีการอักเสบเกิดขึ้นบริเวณข้อเท้าของเราครับเราก็จะทำการปฐมพยาบาลโดยการที่พักครับใช้น้ำแข็งประคบนะฮะรวมถึงใช้ผ้าแบนเดจครับพันข้อเท้าแล้วก็มีการพักยกขาให้สูงเพื่อป้องกันการบวมและก็รีบไปพบแพทย์ทันทีเลยครับ จากนั้นเรามาเน้นกันที่ 4 องค์ประกอบการฟื้นฟูสมรรถภาพของข้อเท้าในการเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวเพิ่มการยืดเหยียดเพิ่มความแข็งแรงและเพิ่มการทรงตัวครับ และเรามี 7 เทคนิคการฟื้นฟูดังนี้ครับ เทคนิคที่ 1 ครับ Angle Alphabet ครับคือการฝึกเขียนตัวอักษรในอากาศนะฮะโดยใช้นิ้วหัวแม่มือเท้าเราเนี่ยแหละครับ ในการฝึกเขียนตัวอักษร A B C D หรืออะไรก็ได้ครับ เทคนิคที่ 2 ครับ Knee Motion ครับวางเท้าลงกับพื้นครับและขยับหัวเข่าครับไปทางซ้ายขวาซ้ายขวาเพื่อเป็นการฝึกยืดเหยียดเอ็นข้อเท้าครับ เทคนิคที่ 3 ครับเราเรียกว่า towel crunches ครับคือการฝึกคีบผ้าด้วยนิ้วเท้ามีการฝึกคีบแล้วก็หมุนเท้าเข้าด้านในและฝึกคีบหมุนเท้าออกด้านนอกนั่นเองครับ และเทคนิคที่ 4 ครับก็คือ towel stretch ครับการใช้ผ้าหรือยางช่วยในการยืดเหยียดเอ็นข้อเท้าเอ็นร้อยหวายนะครับผม และในเทคนิคนี้นะครับเราสามารถฝึกเสริมสร้างความแข็งแรงของเอ็นข้อเท้าได้นะด้วยการฝึกกดฝ่าเท้าลงนะครับโดยใช้แรงต้านครับจากยางยืดได้นั่นเองครับ เทคนิคที่ 5 ครับ standing calf stretch ครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเอ็นร้อยหวายนะครับแล้วก็บริเวณข้อเท้าครับโดยที่เราวางเท้าด้านที่เจ็บไว้ด้านหลังนะฮะเหยียดขาให้ตรงและทำการยืดเหยียดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ต่อด้วยเทคนิคที่ 6 กันเลยครับ heel raise ครับก็คือการยืนยกส้นเท้าขึ้นครับเพื่อเป็นการบริหารเอ็นและก็น่องครับผม และมาถึงเทคนิคที่ 7 ครับ เทคนิคสุดท้าย Single Leg Balance ครับ คือการยืนทรงตัวครับ โดยขาข้างเดียวใช้เวลา 30-60 วินาที เราสามารถยืนหลับตาได้ครับ เพื่อเพิ่มความยากมากขึ้น หรือเราจะเพิ่มทักษะครับ โดยการที่ยืนบนหมอนครับ ยืนทรงตัวบนหมอน นะฮะ แล้วก็ยืนหลับตาในเวลา 30-60 วินาที เช่นเดียวกันครับ
และนี่ก็คือ 7 วิธีครับหรือ 7 เทคนิคที่จะทำให้เรานั้นฟื้นฟูสมรรถภาพข้อเท้าของเราได้หลังจากที่เกิดอาการข้อเท้าพลิกครับ
หายไวๆนะครับ สวัสดีครับ